จะได้ไปกีบตุ๊กตา
มามาโอ้ยบ่ขีบขาดดอกทำตาเหลือก
ก็ถึง
เอาไปตัดผมหน่อยเด้อกรุณาไปตัดผมหน่อยเด้อ
ไม่
ตัดหน้ามาแหกเฮ็ดหยังวะนี่
ไม่ยังกันสิได้ตายเขียวเฮงไหมล่ะไม่เป็นร้อยไทยเขาเลยตีใหญ่
หนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเคี่ยวตุ๊กตานะคะไปกันเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เอา
เอออ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ชวนล้าเหรอ
วันนี้เราก็จะไปคีบตุ๊กตานะคะ วันนี้เราก็
อหย่าง
ยังไม่ได้ไปคีบแต่เราได้มาแล้วนะคะ สวัสดิ์ส่งมาให้ค่ะ
สวรรค์
แน่สวรรค์
ตะวันสันดาวดี
เอาตัดหนากล้องอีกต่างหากโอ้ยเรียนพ่อว่อพ่อว่อก่อนเพี้ยนเลย
แล้วไปคลิปตุ๊กตา
คาดว่าจะได้เหรอ
ได้
ได้ ถ้าอยากให้ร้อยหนึ่งได้แน่
รอบนี้ชัวร์แล้วเพราะหนูทำอย่างเงี้ยตอนที่หนูไปบอกว่าพี่เจ๊ยบวันนี้หนูได้นี้นะ แล้วหนูทำนี้ตรงวันนี้จงได้พรุ่งนี้จงได้ จงได้ จงได้
เขาอันนี้เขาใหายฟรีเด้อว่าได้คีบได้เด้อ
เอาสวรรค์ส่งมาให้ไง
ถ้ายาย ถ้ายายให้
สวรรค์จากพี่เขาส่งมาให้
แยม ถ้ายายให้ร้อยหนึ่งได้แน่
เออ
โอ้ย
คีบคีบสามวันแล้วยังไม่ได้เลย
เก็บเอาโลดห้าวัน เก็บเก็บเอาโลดสี่วันสามวันก็ได้แล้ว
วันนี้ยายอ้อยบอกว่า
สาม
วันนี้เป็นวันเสาร์ขายดีมากเลยนะคะ
ซาวบาทคือเก่าล่ะ
วันนี้ขายดีนะคะ
ซาวบาทคือเก่า
วันนี้ขายดียายอ้อยบอกว่าวันนี้ขายดีนะคะ
ว่าเป็นหยังผมได้สามสิบพอเงินหมู่บ้านยังเหลือ
วันนี้คือเราจะไม่คิดตั้งแต่หัววันเลยค่ะ
หัวค่ำ
เฮ้ย
หัวค่ำหัวค่ำ
พูดไทยก็ตกลาว มาจากบ้านเหลาก็อย่างนี้แหละค่ะ
บ้านเราทั้งไทยทั้งสาร
ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะ
อืมน้ำมันแห้งกันยังพายเรือกีโปงอยู่ค่ะ
แล้วไปเรื่อง
ไปเลยกี่โมง
เรื่องไทยคลิปเรื่องมาให้เบิง
อยู่นาต้องพายเรือแต่ว่าอยู่บ้านต้องเดินเอา
บ้านไม่เดินนะขี่สกูตเตอร์เนาะ
อืม
พี่แคมแอบขี่ของหนู
อยากเอาขี่
สกูตเตอร์
เอ้านี่ได้หลายก็แย่มอีกได้ตั้งหาหมื่น
เงินแย่หมดหลายกลัว
กระแสนี่ขึ้นมาอีกแล้ว
แล้ววันนี้รอติดตามนะคะวันเราจะไปคีบตุ๊กตากันนะคะ
ไม่ต้องอยู่นะ
ยิ้มเลย
ไม่ต้องอยู่นะ
ขายปลาให้เบิดก็เด้อ
เอ้ยลิ้นพี่เนี่ยลิ้นพี่
ตัวเองก็เหมือนกัน
ว่าแต่
ปากย้อยก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอาปากยายแดงอยู่แล้ว ไม่แดงไม่มีไม่มีแรงเดิน
ไหนจะลิ้น
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ว้ายแลบลิ้นเยอะๆสิโอ้
ว้า
บาบยิบ
บอบยิ้มอะ
อันอย่างนี้แยม
เป็นตาเขาเป็นตาเขากินให้ บอกพี่ยิบเด็บอกพี่ยิบเด็
ชุดยายอ้อยเหมือนเลย
อืมใช่ขอลองปอบสวยปานนี้พวกเอ้ยเขาก็ให้กินตับเบิดแล้ว
ผู้ ผู้ใส่ผู้ใส่สิ
อืม
เข้ามาเลยจ้า
ปอบสวยปานนี้เขาก็ให้ไม่กินตับเท่านั้นแล้วอย่าไปทำ
ชุดยายอ้อยให้เลยใช่ไหม
โอ้โห ดูตุ้มหูอันนี้กี่ปีแล้วคะ
สิบปี
เฮ้ย สาวสองพันปีอันนี้ก็อยู่ประมาณนั่นละมั้ง
โอ้โห
สาวสองพันปีเนาะ
วันนี้ไปไหนมาคะใส่สิ้น
ไปกระถิน
สองพันปี
หนูไม่จะบอกนะ
ไปกระถิน
นี่ ตอนแรกเดินมาอย่างดีแล้วแล้วหนูถามว่าย้ายแล้วย้ายไม่ไม่เปลี่ยนกางเกงเหรอชื่อชื่อพึ่ง
มีส่งในอ่ะ
สูงไหม
มันไม่ใช่ส่งใน
ส่งในอ่ะ
โอ้โหถ้าถ้าถ้าจะพูดอย่างนั้นพูดว่ากางเกงเลย
อืม
ย่อยใช้สามสันผู้ได้ส่งไม้แล้วก็ผ่าสีดำหนึ่งกระสิน
ใส่หลายอย่าง ต้องเซฟไว้ตัว
เซฟตี้คัท
เดี๋ยวอันนี้ทั้งกี่บาทคะ
เก็บเฮียได้
ไม่ใช่
เอา
พูดนี้อันนี้เออกี่บาทคะ
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
โอ๊ยอันนี้กี่บาทคะ
เท่าไหร่ก็นะ หูกระตึงตึงเลย
ไม่ใช่
หูตึงไปหมดเลย หน้าตาไม่ตึงไม่เต่งแล้ว แต่หูตึงเลย
อันที่เจ็ด
ล้านเจ็ด
นี่นะคะ นี่กี่บาทคะ
เหรอ แล้วอะไรนะล้านเจ็ดเหรอ
โอ้โห ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะดูค่ะ
อ่าล้านเจ็ดเขาคงจีเซียอยู่ดอกมั้ง
อันนี้กี่บาทคะ
อันเนี้ยของแถม
ของเนี่ย
เอาไม่ยังล่ะปาด
บอกมาบอกมา
สองล้านเจ็ดว่าสันเขาจีเซียอยู่ดอก
สองล้านเจ็ดตีต้องของพี่อยูนั่นเห็นบ่ทอง
อ่า
เสื้อค่ะ เสื้อกี่บาทคะ
เนี่ย ของพระราชทาน
จับมือสู้ๆอ่ะ
เท่าไหร่อ๋อห้าล้านเจ็ดบาทผู้ใดเขาจะซื้อวะนี่
สิ้นนะคะ
เขาสิ้นเด็กเขาไล่แจก
ค่าอะไรเจ๊
ของโอคงจะเป็นอยู่ใน TikTok อะเปิดกล่องพึกพึกเอาฟ้าออก เอาฟ้า มันมีฟ้าสองชั้นใช่ไหมฟ้าออกหนึ่ง คนหนึ่งเอาฟ้าออกอีกหนึ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยอย่างเงี้ย
กี่บาทกี่บาทสรุปกี่บาท
สรุปทั้งเนื้อทั้งตัวยายอ้อยกี่บาทเนี่ย
ผมรู้แล้วสิ้นแพงด้วยอะไรยาย เพชรพลอยอลัมค่า
ทำไมน้ำค่าด้วย
เพชรพลอยอลังการ
จริงไหมล่ะ
ทั้งหมด ทั้งหมดอ่ะ โอ้หลานผู้หลานบอกว่าสี่ล้านหาวสั่นว่าเบิดเนื้อเบิดตัวยายว่ามีหยังเลย เขาแถมให้เบิดทุกอัน
นี่เสื้อแพงด้วยมุก นี่
แล้วก็
มุก
นี่ค่ะ
อ๋อหนังเหรอ
ของแท้นะ
ไม่ใช่ นี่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 
อ๋อ อันนี้ของแท้นะใช่ไหม อันเนี้ย อันนี้ของ
อย่าพูดออกมา
เอามีแต่ของแถมเพื่อนให้ทั้งนั้นเนาะอีว่างไหนเนาะบ่ได้
โอ้ แถมแถมทอง
บ่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
แถมทองซื้อไอ้ยแถมแถมทองซื้อจากร้าน
แมนแมน
มีไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนอกจากตัวเอง
ไหนนะ
มาจากตัวอีก
อืม
นอกจาก
ร่างกายร่างกายอันเปลือยเปล่า
ไม่ไม่เปลือยยังมีนี่อยู่
นั่นละคือของเจ้าของ
นั่นแหละของเยอะ
นั่นละนี่แหละคือของตัวเอง
ของหนูเท่านี้ใช่ไหมของเยอะ
ของเธออะไร อยู่ของเธอดูสิเอาดูสิ
เนี่ยของเยอะ
อืมนี่เหรอ โอเค
ใช่
ขอบคุณค่ะ ของเพื่อนยายอ้อยเพื่อนว่า
ใส่ตู้อย่างเดียว น้องบองก็ใส่ตู้อย่างเดียว
อืมใส่ตู้
น้องวองหายไปไหนแล้ว
ใส่ตู้
อะไรมันยิ้มหรือมันยิงฟัน ยิ้มหรือมันยิงฟัน
มันจะกัดยาย
ทางนี้เหรอ
มันจะกัดยาย
เวลาอยู่กับหนูได้หนูแป๊บอืมยิ้มสีแดง
เจ๊ปิดปากมันทำไม ให้มันพูดด้วยสิ
อ้าวมันกัด
มันจะกัดคอใช่ไหม
มันกัด
ดูนะ นี่มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมเปิดปีก
เห็นมันห่อได้เลย
ไม่เห็นเป็น
แต่มันกระโดดลงพื้นเลยหมงพระสุธา
นี่ไงมันห่อได้นี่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 มันห่อได้
นี่มันแต่หมงพระสุธา อ๋อ มันห่อไปติดตรงนั้นเลยถุงทานซะเนาะยังปูงามอยู่ตกถุงทาน
ใส่น้ำมา
ตกถุงทานดำปีปีๆเลย
น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ มีอยู่หยดหนึ่งไม่ใส่
ตกถุงทานดำปีปีๆเลย
โอเค
มาลอยแด้บัวลอย
แบบนั้นดีกว่าลอยเลยลอยของแท้
มันเรียกว่า
ไม่ได้เรียน
โอ้ยโอ้ยยังเป็นขี้เป็ดเติมโอ้ยทำน้องซะนั่นเลย
ไม่ ลอยนะน้องลอยลอยลอย
ทำน้องซะดำปี้ๆเลยน้อง โอ้ยตกแล้วตกอีก
น้องให้ช่องหนูคีบได้นะวันนี้
โอ้
ขอให้ได้น้องวัว
เอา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 
น้องวัว
เอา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 หลอดไฟแล้วเว้ย
น้องวัว
หลอดไฟยายอ้อย
เริ่มบ้า
วันนี้กันนะ
บ้าแต่หัวคำปะนี่สิเหลียอยู่บ่ บ้าแต่หัวคำปะนี่
โอ้ยยายไม่นั่งอันนี้แล้วนั่งอีก
จาก สุมันนี้
อืม
จากมันน้องมัน
ขอมันนี่
ถือว่าถือว่าไล่มัน
วันนี้
ถือว่าไล่มันออกจากพื้นที่แล้วใช่ไหม
ไงเต้นเต้นใน TikTok
อ่ะใช่
เอ้ย
ทางนี้
พี่แก้มยึดพื้นที่แล้ว
ได้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ทำทำไม
ทำจะเต้น TikTok เร็วๆต้องเต้นให้เป็น
ก็อย่างนี้
เอา
เป็นดาราไม่ใช่เหรอเร็วๆ
โอ้โจ
ทำอย่างนี้
บังคับไปบังคับเต้นว่าเป็นก็ได้เต้นโอ้
เร็วเยอะโอ้ย
หยังน่ะ สั่นแงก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 อยู่
ชึบอย่างนี้
อืม
แล้วก็เอามาเป็นเลขบวกแบบนี้
อืม อืม
ใช่ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ตึ้ง
อะไร
ตึ้งอย่างนี้
ทำไม่เป็น มันค้างแล้วเธอมาล็อกมันไว้เนาะ
นี่ไง ตึ้ง นั่นแหละแล้วก็
เออ เออ เธอมาค้างมันไว้
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอามันมันจะทำได้เดี๋ยวมันล็อกแล้วอ่ะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เออ มันล็อกไว้แล้วแหม
อะไรเนี่ยนะจ๊ะแม่จ๊ะเนี่ย
เออ อืม
ลาลิตานี่โนน
อืมเอา เอา
ไป
เอาเอา
เลย
เอา เอาให้ได้เลย
นี่
อืม
แล้วก็ตึ๊ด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 ปังนี่แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปัง
อืม ไอ้ยิ่งหัวเธอเหรอปัง
นี่ไหมก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ใช่ไหมทำปืนใช่ไหมตึ้งตึ้งตึ้งใบมือก็ปัง
อืม
แล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งปัง
อืม
อย่างนี้
ยายน้องตัวใหญ่มากเลย
ตั้งแต่ยัง
ใส่ให้น้องเหรอ
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วยเหมือนคนจริงๆเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ย
เออ ร้อนร้อนร้อน
ที่รักที่รัก
เอาไปไว้ทงหน้าร้อนเลยเด้เนี่ยร้อนเลยเด้เนี่ยร้อนเลยเด้เนี่ยแบบนี้หันหน้าไปให้พี่ดู
สวัสดีค่ะเพื่อนโอ้โหดีมาก
หันให้พี่ดูสิ
แม่เราดูตาเพื่อนใหญ่อ่อยใช่ใช่ไหมคะ
โอ้ยบัวเขามีเพื่อนแบบนี้อืมเอา
ทั้งรอบตัวกี่บาทคะ
ขี่คอ ขี่คอ ขี่คอพี่แคม ขี่คอพี่แคมเนาะ
อ่ะ
ตึงลาติดาดง
อืมอืมไป
ดงดงจะสั้นไปจะสั้นไป
ไป ไปแล้วมื้อนี้ไปเตเว่นบัดนี้
ในวันนี้ตี
ยายน้องแปลงร่างได้
ตึง ตึงตึงปังปังตาลีซีซ่า
ยาย
เราจะดูจะดังให้ดูนะ
ยายน้องใส่ น้องใส่ปิดจมูกแล้ว
อืมป้าไงนะลูกชิ้นนะป้ามาแล้วนี่
นี่เขาดูให้เรา
ใคร
คุณ
หรือยัง
สวัสดีนิสซี่แลนด์
บายบายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะวันที่หนูเป็นบ้า
บายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนน่ะเอ้ย FC บายบาย FC วันนั้น ลงทุนปานนั้นเดี๋ยววะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายย้อยเดี๋ยววันที่นี่
เอาเธอกลับบายบายฉันเธอกับเงินเท่านั้น
อ๋อบ๊ายบายไง
เธอก็ได้แค่ยี่เย้เธอก็ได้แค่สิบบาทให้
หน้าตาเป็น
ตื่นเบิด
เดี๋ยวไม่พูดอะไร
มาเด้อขวัญเลย มานะขวัญนะแยมซ่ามานะขวัญนะนั่งกวักเลย
ยายพูดอะไร
ซื้อโป้งหลาง
เรียกขวัญเลยนะคะ มานะขวัญนะ
มา
มานะมานะควรนะมานะควร
เออ
ทุกวันเนี่ยเขาจะเอาเหใช่ไหม
เดี๋ยว อันอันตั้งแต่เขาเบิ่งเอ้ยยาย
แล้วก็ใส่อะไรเนี่ยเข้าไปเขาว่า มาเด้อขวัญเอ้ย
ยาย อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าขวน อันนี้เราขวนออกแล้ว เดินตามหา
นี่อย่างนี้เขาจะใส่อะไร
น้ำหาขวนเลย
เขาอาจจะใส่ปลาเข้าไปแล้วเขาก็จะเอาแหวนแล้วเขาจะมาเด้อขวัญเอ้ยแล้วก็ปุ๊บเข้าแล้วก็ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถใช่ไหมแล้วสมัยนี้มาเด้อ
น้ำหมาหลากเอาของ ก็เลยลดลมแม้ภาษาตื้นเติมนี่ซื่อ
สะดุ้งเฮือกเลยตื่นหมดพรุ่งนี้จะได้ตื่นไหมเนี่ย
ๆไม่ได้ตื่นหรอกหลับสบาย
โอ้ย
บ๊าย
เลย
บ๊ายบายไปทำงานบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย ทำงาน
เดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะดูยายอ้อยขึ้นปลานะคะ ตามมาดูกันเลย
ดูยายอ้อยขึ้นอืดไหมคะ
มาตามไปดูยายขึ้นปลา